ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเฮียนแห้งกว่าเก่าครับท่านผู้ชม ผีแม่ลูกอ่อนกับลูกอุ้มลูกมาเลยครับท่านผู้ชมเนาะ อุ้มลูกมาห้องบอกเลขสามตัวน้องไม้แก้วสามตัวบนสองตัวล่างครับท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนี่ ถือถุงปลาคอใหญ่มาให้น้องไม้แก้วนำครับ ปลาคอใหญ่หาตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สิแปลเป็นเลขเด็ดๆตัวใดแต่แม่ผีแม่ลูกอ่อนนี่เพิ่นห้องบอกแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ห้องบอกเลขแล้วสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเข้ามาแล้วสามงวดซ้อนนั่นโอ้เสียงหมาเห่า เสียงหมาหอนทันทีครับ เอฟ ซี โอ้นี่หมาหอนบ่ได้หมาเห่าเลยครับท่านผู้ชม บรรยากาศนี่แน่นอน เฮียนคัก เลขสามตัวเด็ดๆเนาะครับเนาะเข้ามาแล้วสามงวดแต่ก่อนนี่ก็เข้ามาตลอดครับ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ธรรมดาครับแต่ติดต่อมาแล้วสามงวดวังสามศูนย์วันก็แตกเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ งวดนี้ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ไปรับชมรับฟังกับน้องไม้แก้วกันครับว่าผีแม่ลูกอ่อนนี่อุ้มลูกมาหานี่สิมาบอกเป็นตัวใดครับถ่าอยู่ข้างบ้านครับ ไปรับชมรับฟังกันได้ครับ สวัสดีครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้เก่งหลายเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเก่งแห้งครับท่านผู้ชมเนาะงวดก้อนนี่สามศูนย์กับเขาจังๆครับท่านผู้ชมผีแม่ลูกอ่อนครับ งวดนี้ เฮ้เสียงหยังเนาะ
เสียงกบค่ะ
เสียงกบบ่
ค่ะ
เสียงกบเสียงข้างโคกตัวนี้
เสียงคางคก
มันเพิ่นให้โชคแล้วตัวครับนี่ สงสัยเลขชุดนี่สิเข้าแล้วมั้งนี่ฝันเลขบ่น้องไม้แก้ว
ค่ะ
ฝันจังไดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหาค่ะ
อุ้ยมาแล้วบ่ครับนี่
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นพาลูกมานำค่ะ
มากับลูก
ค่ะ
โอ้ยครับอุ้ย
เพิ่นอุ้มลูกมานำค่ะ
อุ้มบ่ครับเที่ยวนี้
ค่ะ
บ่ได้จูงแขนจูงหยังบ่
ค่ะ
โอ้ครับผมอุ้มมาเลยครับ เพิ่นมาจังไดล่ะน้องไม้แก้ว
เพิ่นอุ้มลูกมาพร้อมกับถือปลาค่ะ
ครับ
ถือปลาในถุงใหญ่ค่ะ
ถือปลาในถุงใหญ่
ค่ะ
ครับผม
ปลาในถุงมีอยู่ห้าโตวค่ะ
ครับ อุ้ยมีหาตัวบ่ครับ
ค่ะ
นับเบิ่งบ่ครับน้องไม้แก้วนับเบิ่งซั่นบ่
ค่ะ
เอ่อ ปลาหยังล่ะครับ
ปลาหยังก็บ่รู้ค่ะ
บ่ฮู้สนิทเออครับผมอ้าวบ่ฮู้ก็บ่เป็นหยังครับฮู้แต่ว่าหาตัวก็พอเนาะ
ค่ะ
อ่ะครับอิหยังต่อครับบาดนี้
ผีแม่ลูกอ่อนบอกว่าต้มปลาให้กินแหน่ค่ะ
เอ้าบอกไผล่ะครับนี่
บอกหนูค่ะ
บอกน้องไม้แก้ว
ค่ะ
โอ้น้องไม้
เพิ่น เพิ่นบอกว่าอยากกินใส่กับผักขะแยง เอาผักขะแยงเยอะเยอะหอมหอมค่ะ
โอ้เก่งเลย
อืม
ต้มปลานาใส่ผักกะแยงก็หอมห่วยๆแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ค่ะ
โอ้ผีนานี่ก็สำคัญเนาะโอ้บ่แม่นผีนาผีแม่ลูกอ่อนครับผมอืม
ผีแม่ลูกอ่อน
เพิ่นบอกว่าให้ใส่เยอะๆแล้วก็ใส่บักขามเยอะๆส้มๆเปรี้ยวๆนำค่ะ
โอ้ครับผมใส่บักขามเปรี้ยวๆนำเนาะ
ค่ะ
อืมเข้ากันปานหยังเลยล่ะครับ
เพิ่นบอกว่ามีของดีมาให้ค่ะ
อิหยังล่ะครับเพิ่นเอาหยังมาให้ของดี
ตัวเลขค่ะ
ตัวเลข
ค่ะ
โอ้ยแน่นอนนะครับ เอฟ ซี เนาะ <laughs> อ้าวตัวเลขตัวใดล่ะน้องไม้แก้วเพิ่นบอกบ่เพิ่นฮ้องบอกหรือเพิ่นเขียน
เพิ่นบอกค่ะ
เพิ่นบอกครับ
ค่ะ
ตัวไหนล่ะครับ
เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ
เจ็ดศูนย์เก้าเนาะ
เอ้ยหนูว่าผิดค่ะ
ฮะ
เจ็ดศูนย์สี่ค่ะ
เจ็ดศูนย์สี่
ค่ะ
หือสิเจ็ดศูนย์สี่หรือเจ็ดศูนย์เก้าก็เอาไว้ทั้งสองหางเลยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะอืม
แล้วก็มีเลขสองตัวนำค่ะ
สองตัวก็บอกอีกบ่ครับนี่
ค่ะ หนึ่งเก้าค่ะ
หนึ่งเก้า
ค่ะ
โอ้ชัดเจนตัว
ค่ะ
โอ้บ่ลืม
ค่ะ
ครับผมอ้าวลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งอันผีผู้ชายมาหาบ่ที่ขับรถมอไซค์แหกโค้งกับลูกมีบ่
ยังบ่ทันมาค่ะ
โอ้มาแต่ผีแม่ลูกอ่อนเนาะ
ค่ะ
อืมครับผมเป็นผู้ที่ฝันแม่นเข้าติดต่อกันละสามงวดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะติดต่อกันมาสามงวดนี่งวดที่สี่ของน้องไม้แก้วเนาะครับเนาะแต่ก่อนๆนี่ก็ถูกมาหลายงวดครับแต่ที่เขาเรียงกันนี่ก็คือสามงวดซ้อนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะคันถ้าไผเบิ่งคลิปน้องไม้แก้วก็ให้มีโชคมีลาภอีกครับงวดนี้เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งเด้อครับเด้อ เอฟ ซี วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับท่านผู้ชมน้องไม้แก้วเพิ่นมาแต่เล่นกับหมู่ครับเหงื่อแตกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคัดเวลาการเล่นกับหมู่ก่อนครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะโอ้ครับผมบ่าวแอมเลาะทุ่งมีขนมมีหยังมาให้น้องไม้แก้วนำคือเก่าล่ะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งใดอีกครับผีแม่อันอิหยังเกาะแม่ลูกอ่อน
ผีแม่ลูกอ่อน
เพิ่นก็บ่ว่าจั่งใดค่ะ เพิ่นก็เดินไปค่ะ
เพิ่นว่าแน่นอนตั่วครับ
ค่ะ
อืมแน่นอนเด้อครับ เอฟ ซี งวดนี้ห้ามพลาดเนาะครับเนาะเอาบ่ได้แปลเอาแล้วปลาบ่นี่เออลืมลืมลืมตัวละเนาะครับเนาะเกือบลืมปลาจักโตกว่าครับปลาห้าโต
ห้าตัวค่ะ
ปลาห้าโตต้มปลาปลาก็แปดห้าก็ห้าแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะปลาห้าแปดแปดห้าก็ได้เนาะครับเนาะแปดห้าห้าแปดบักขามน่ะสิแปลเป็นตัวใดต้มใส่บักขามกับผักกะแยงอาแนวใดน้อบาดนี้เอาเอาผักกะแยงบักขาม ก็ร่วมกันก็เป็นสองเอาสองแปดห้าซะ ผักนี่แปลบ่เป็นคือกันบ่าวแอมเลาะทุ่ง น้องไม้แก้วแปลเป็นบ่ครับ
บ่เป็นค่ะ
บ่เป็นอ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วเพิ่นอยากไปเล่นนำหมู่ครับท่านผู้ชมเอาสั้นๆส่ำนี้ก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่รบกวนเวลาหลายครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับ
ขอบคุณค่ะน้องไหม
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะน้องไหมแก้วขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้ค
ค่ะ
รับผมเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิจดตัวเลขของน้องไม้แก้วไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขของน้องไม้แก้วกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องไม้แก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขสามตัวครับ ผีแม่ลูกอ่อนมาฮ้องบอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ครับ เอฟ ซี แล้วก็เจ็ดศูนย์เก้านี่น้องไม้แก้วนี่เว้าผิดที่แรกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อาจจะมีแนวมาบองปากให้เว้าก็ได้ครับ อาจจะเป็นเจ็ดศูนย์เก้าก็ได้เนาะครับเนาะหรือว่าผีแม่ลูกอ่อนนี่เจ็ดศูนย์สี่ครับเลขสองตัวนี่หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็แปลเอากับปลาครับ ปลานี่ก็แปดปลาห้าตัวนี่ก็ห้าเนาะครับ เอฟ ซี เนาะอยากกินต้มปลาใส่ผักกะแยงหอมๆว่าซั่นครับท่านผู้ชมเนาะใส่บักขามสีส้มๆว่าซั่นโอ้ บักขามกับผักกะแยงจักสิแปลแนวใดเนาะครับ เอฟ ซี เนาะก็แปลซอยบ่าวแอมเลาะทุ่งนำนี่เด้อครับเนาะ แต่ที่สำคัญเพิ่นมาฮ้องบอกแล้วล่ะครับท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์สี่ก็ตัดเลนครับเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะครับเนาะหรือสิว่าเป็น เจ็ดศูนย์เก้าก็ได้ครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วต่อเนื่องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่อย่าเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับอู้ดีแห้งครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ